Good morning ค่ะ student. How are you today? I'm fine, thank you. Hand down. เอามือลงค่ะ What day is today?
เดอีทอะไรวันนี้วันอะไรคะ
พี่ถ้าปุ๋ยไม่ไหวนะฝั่งเนี้ย I'm fine, thank you สองรอบแล้ว
เหยื่อ
เอาใหม่นะคะฟังคำถามดีๆใครตอบได้เดี๋ยวให้เล่นเลย What day is today?
อะไรคะ วันนี้วันอะไรคะ
อ่าโอเค very good hand good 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 โอ้สุดยอดเด็กๆปรบมือให้หน่อย Today is Monday นะคะ Monday วันนี้วันจันทร์วันจันทร์เด็กๆเรียนว่ายน้ำนะคะ ก่อนเรียนว่ายน้ำเด็กๆอบอุ่นร่างกายก่อนนะคะเด็กๆทำตาม teacher นะคะเด็กๆยืนแบบนี้ยืนแบบนี้กางขาออกมือจับเอวจับเอวหมุนเอวนะ one ถึง ten ดังๆนะคะนับ one two three ไม่ได้ยินเสียงเลย เอามือจับหัวไหล่ อ่า หมุน หมุนหัวไหล่นับ one two three four five six seven eight nine ten โอ้ไม่ได้ยินเสียงเด็กๆเลยเด็กๆต้องช่วยกันนับเสียงดังๆที่เขาจะได้เล่นน้ำใครอยากเล่น show hand โอ้โห อยากเล่นทุกคนเลย เดี๋ยวพี่ชาติเตรียมให้เล่นทุกคนเลยเด็กต้องช่วยนับก่อนเสียงดังๆต่อไปวิ่งจ็อกกิ้งนับ one two three โอเคปรบมือเลยค่ะ อ่าฟังนะคะ เด็กๆต้องฟัง teacher นะคะห้าม